บอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ประกวดเพลงประจำการแข่งขัน อาสัญลักษณ์ สัตว์นำโชคประจำการแข่งขัน โดยมอบหมายให้ชนะเลิศได้แก่ นายบำรุงอิสระกุล นายอนิรุทธเอมอิ่มรับแทนครับ พิษณุพนะสุทธิชนกุลครับจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท สมิหลาเกมผู้ชนะเลิศได้แก่นายพนุวัฒน์เสงี่ยมจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท
แล้วเราจะตะเวนไปเยี่ยมด้วยมันได้มีความต่อเนื่องนะครับให้รับทั้งกรณีทางสายกรณีของจาก สนามบินนะครับที่มาแยกเนี่ยเป็นพรเคยโทรเช็คว่าอยู่ไหมนะครับ ปรากฏว่าก็โทรไปวันผู้หลักผู้ใหญ่มามีอะไรก็บอกกันนะครับจะได้ช่วยงานต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะหน่วยต่างๆที่รับผิดชอบนะครับก็สำคัญทุกหน่วยนะครับแต่ผมอยากเรียนนิดนึงความรักษาการเรื่องตำแหน่งของเลขาคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดบูรณาการต่างๆนะครับเมื่อวานก็มีการหารือกันนะครับเราที่จะสามารถทำให้ความสัมพันธ์นะครับในส่วนของ มันจะเหมาะไหมหรือว่าจะใช้วิธีการอื่นๆนะครับก็ตอนนี้นะครับทางจังหวัด โดยทางท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดก็จะไม่นะเพื่อที่จะสะดวกในจุดพวกนี้ขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็ น้องชายหรอน้องชายไหม ตัวแทน
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีผลบังคับใช้